ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ การประเมินผลการปฏิบัติงาน ข้อตกลงในการพัฒนางาน ของข้าราชการครู กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนอาจสามารถวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาร้อยเอ็ด ด้วยความยินดียิ่ง บุคลากรกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นายเกศวรรณยิ่งยงสรร ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มสาระ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี นายเจริญคำสุขศรี ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ นางภัตรวรรณประธาน ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ นางสาวสมจิตพรหมชินวงศ์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ นางโกศล ลายวงศ์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ นางราตรี รัตนวงศ์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ นายอนุวัฒน์สุขประเสริฐ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ นายสมพร เบญจขันธ์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ นางกิ่งจันทร์เพชรหงส์ วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ นางสาวร่วมจิตศรีวงศ์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ นายสันติพันนึก ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ นางสาวปัณพัฒน์สุนนนาม ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ นางณัฐมนกุลสุวรรณ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ชำนาญการ นางสาวทิวานันท์สิงสา ตำแหน่งครู วิสัยทัศน์ พัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ตามศักยภาพบุคคลที่มี มีคุณภาพ มีความพอเพียง และมีส่วนร่วมในสังคม พันธกิจ ส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีของผู้เรียน ส่งเสริมให้ครูผู้สอนใช้ระบบ ไอ ซี ที จัดการเรียนรู้ในชั้นเรียน และบนระบบเครือข่าย ส่งเสริมให้มีระบบการจัดการความรู้ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ เป้าประสงค์ ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพิ่มสูงขึ้น ผู้เรียนคิดเป็น ทำเป็น เรียนรู้ด้วยตนเอง โดยใช้ทักษะวิทยาศาสตร์ในการแก้ปัญหา มีคุณธรรม จริยธรรม มีจิตสำนึกที่ดี มีความพอเพียง และมีส่วนร่วมพัฒนาสังคม การจัดการเรียนการสอนของกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ใช้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ของกระทรวงศึกษาธิการ รายวิชาการเรียนเพิ่มเติมตามแนวสสวท แหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนและภายนอกโรงเรียน เรียนรายวิชาเพิ่มเติมเพื่อเสริมประสบการณ์วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เน้นกระบวนการคิดและสร้างจิตวิญญาณความเป็นนักวิจัย ห้องเรียนคอมพิวเตอร์ ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ และอุปกรณ์เทคโนโลยี ระบบทีวี ดี วี ดี อินเทอร์เน็ต โปรเจคเตอร์ และโน้ตบุ๊ก การดำเนินงานตามโครงการปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้จัดกิจกรรมตามโครงการต่างๆ ของทางโรงเรียนอาจสามารถวิทยา ครบถ้วนทุกกิจกรรม ได้แก่ สัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ ซึ่งจัดกิจกรรมความเป็นเลิศทางวิชาการดังนี้ กิจกรรมการตอบปัญหาทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กิจกรรมการวาดภาพทางวิทยาศาสตร์ กิจกรรมการประกวดชุดรีไซเคิล กิจกรรมการแข่งขันยิงจรวดขวดน้ำ กิจกรรมการพับเครื่องบินกระดาษ กิจกรรมการประกวด cover dance และกิจกรรมการประกวดคลิปวิดีโอสั้นผ่านแอปพลิเคชัน TikTok และยังส่งเสริมให้ผู้เรียนเข้าร่วมการแข่งขันกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เนื่องในสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา ร้อยเอ็ด ดังนี้ การแข่งขันการพูดทางวิทยาศาสตร์ การแข่งขันการตอบปัญหาทางวิทยาศาสตร์ การแข่งขันการวาดภาพทางวิทยาศาสตร์ การแข่งขันการประดิษฐ์ชุดแฟนซีรีไซเคิล กิจกรรมการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภทสำรวจ กิจกรรมการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภททดลอง การแข่งขันจรวดขวดน้ำ ประเภทยิงไกล การแข่งขันจรวดขวดน้ำ ประเภทยิงแม่น การแข่งขันทักษะ และการแก้ปัญหาทางวิทยาศาสตร์ การแข่งขันเขียนเว็บไซต์ด้วยโปรแกรมสำเร็จรูป ทุกรายการทุกกิจกรรมที่เข้าร่วมแข่งขัน คุณครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการส่งเสริมการเรียนรู้แก่ผู้เรียน